ตอนที่ แปด แล้วนะครับ รถไฟลาวจีน แต่วันนี้มีไทยเข้ามาด้วยแล้วครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราบรรทุกโดยเรือไปทางด้านทะเลเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันด้วยกันครับอืมและเมื่อวานนี้นะครับผมก็เห็นสมาชิกสภาแห่งชาติของสปปลาวนะครับได้ทำการทดสอบขึ้นนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนด้วยละจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปถึงวังเวียงครับ สนับสนุนรายการโดยบริษัทชัวร์ซิตี้ฟู้ด เจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำปลาตาหอยหลอดและผลิตภัณฑ์ซอสตารวมรส สบายดี สวัสดีครับ แล้ววันนี้เรามานับถอยหลังกันนะครับ เข้าสู่วันที่ สอง หรือวันที่ สาม ธันวานี้นะครับ นั่นก็คือการเปิดรถไฟลาวจีนนะฮะ แล้ววันนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับว่าตอนที่ แปด เราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง เมื่อวานนี้ครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะครับ มีการทดลองวิ่งรถไฟจากประเทศไทยแหละไปที่ท่านาแรง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเสียดายมากๆเลยนะฮะก็คือทางคณะเดินทางเนี่ยก็ได้เชิญผมได้เข้าไปร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะ ในการทดสอบวิ่งรถไฟขนส่งสินค้านะครับจากมาบตาพุดจังหวัดระยองละเข้าสู่หนองคายแล้วก็ข้ามด่านเข้าไปที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับที่ท่านาแล้งนะครับ ก็คือว่าเมื่อวานนี้ตอนบ่ายสองนะครับเผอิญว่าผมเนี่ยติดภารกิจสำคัญนะฮะก็เลยไม่ได้เข้าไปร่วมด้วย แต่ว่าทางทีมงานที่เขาไปกันเนี่ยได้ส่งภาพแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวกันมานะแล้วซึ่งเราเห็นแล้วมีความรู้สึกว่าโอ้โหสองปีไม่ได้เหยียบเข้าไปในแผ่นดินลาวเลยเนี่ยอิจฉาจังเลยนะฮะก็คือว่าเมื่อวานนี้ตอนประมาณบ่ายสองสี่สิบห้านะครับ รถไฟขบวนขนส่งสินค้านะครับได้มาถึงที่สถานีหนองคายครับและได้ทำการข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งซึ่งมีรางรถไฟอยู่ด้วยนั้นนะข้ามไปฝั่งที่นครหลวงเวียงจันทร์สปปลาวครับณที่ตรงนั้นนะครับก็คือเป็นสถานที่ท่านาแรงครับนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็ขบวนสินค้าเนี่ยได้รับความร่วมมือนะครับจากหอการค้าทางด้านจังหวัดระยองนะครับแล้วก็จับมือกับการรถไฟแห่งประเทศไทยครับซึ่งทำการขนส่งสินค้าเนี่ยจากมาบตาพุดนะครับแล้วเดินทางเข้าไปถึงที่หนองคายนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้า ชั่วโมงเองครับเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยเขามีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะฮะแต่ใช้เวลาแค่ สิบห้า ชั่วโมงเองทำไมถึงใช้คำว่า สิบห้า ชั่วโมงเองก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ทางถนนใช้รถบรรทุกเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณถึง สองถึงสาม วันด้วยกันครับแล้วถ้าเกิดว่าเราบรรทุกโดยเรือไปทางด้านทะเลเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันด้วยกันครับอืม เพราะฉะนั้นระบบรางเนี่ยสามารถลดต้นทุนไปได้อย่างสูงมากเพราะว่ารถไฟลาวจีนเนี่ยได้ทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้วระหว่างบ่อหานในฝั่งของจีน ผ่านมาถึงท่านาแรงตรงนครหลวงเวียงจันทร์แล้วเชื่อมต่อกับฝั่งไทยณตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเส้นทางที่ประหยัดขึ้นเยอะมากแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นในฝั่งของระยองเองเขาเล็งเห็นนะครับว่าระหว่างทางเนี่ยเขาสามารถส่งสินค้าทางด้านการเกษตรทางด้านทะเลสดทางด้านอาหารทะเลนะครับซึ่งสามารถส่งไปได้ที่สปป.ลาวหรือไปถึงที่ประเทศจีนเนี่ยได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะณตรงนั้นนะครับก็คือเราจะข้ามผ่านสถานที่ก่อสร้างสถานที่ขนถ่ายสินค้าลงครับโดยการจัดตั้งตรงนั้นเนี่ยมีการก่อสร้างโดยโดยสปจีนนะครับแล้วก็ขบวนที่ผ่านไปนี้จะเห็นนะครับก็คือว่าเราจะเห็นว่ารถยนต์จำนวนมากมายเลยทั้งหมดเนี่ยก็ทำการรอชำระภาษีอากรนะครับก่อนนำเข้าที่ประเทศสปป.ลาวนะครับณตรงนี้ก็เป็นจุดโลจิสติกขนาดใหญ่เลยถือว่าเป็นเศรษฐกิจพิเศษนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันที่จังหวัดหนองคายก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะฮะเป็นโลจิสติกขนาดใหญ่เหมือนกันที่เป็นที่พักสินค้าซึ่งสามารถผ่องถ่ายทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานบ้านเรานั่นเองหรือว่าจะตรงเข้าไปถึงที่กรุงเทพได้เลยและในอนาคตเนี่ยเขาก็จะ เป็นเส้นทางที่จะต่อเชื่อมไปถึงมาเลเซียแล้วก็ไปถึงสิงคโปร์ครับแล้วก็คณะของผู้ที่เข้าไปร่วมทดสอบเนี่ยก็ไม่สามารถลงจากขบวนได้นะครับเราเพียงแค่เข้าไปถึงที่ท่านาแรงหลังจากนั้นเนี่ยขบวนรถไฟอันนี้เนี่ยทำการทดสอบเฉยๆแล้วก็ขบวนก็เคลื่อนกลับมาสู่ประเทศไทยครับนี่จริงๆแล้วเนี่ยเขาทดสอบกันมาก่อนนะครับเมื่อวันที่สามเดือนพฤศจิกายนนี้เองแล้วก็เมื่อวานนี้วันที่สิบเจ็ดได้ทำการทดสอบอีกหนึ่งครั้งเพื่อที่จะทำการเชื่อมโยงเอาวันที่สามธันวานี้ครับที่จะเปิดอย่างเป็นทางการซึ่งถ้าเกิดเปิดอย่างเป็นทางการแล้วระบบรางเนี่ยก็จะสมบูรณ์แบบแล้วก็จะมีขบวนเดินรถที่แน่นอนนะครับและหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นการผ่องถ่ายของสินค้าเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ และเมื่อวานนี้นะครับผมก็เห็นสมาชิกสภาแห่งชาติของสปป.ลาวนะครับได้ทำการทดสอบขึ้นนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนด้วยละจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปถึงวังเวียงครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเป็นการปิดกองประชุมนะครับเทื่อที่สองของสปป.ลาวทางด้านประธานสภานะครับท่านไซสมพรพรหมวิหารนะครับท่านเป็นประธานสภาแห่งชาติของสปป.ลาวนะครับได้นำทีมคณะสมาชิกสภาครับได้ทำการทดสอบขึ้นไปทดลองนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนละแต่ไปถึงแค่วังเวียงนะผมเชื่อว่าตรงนั้นจากถึงวังเวียงนะก็ประมาณเพียงแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเองอาจจะไม่ถึงเพราะว่ามีคนทดสอบแล้วนะครับจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปหลวงพระบางใช้เวลาเพียงแค่ชั่วโมงครึ่งเองอะ สวรรค์จริงๆสุดยอดอยากไปนั่งเลยนะ <laughs> แล้วก็ในการทดลองครั้งนี้นะครับได้ขึ้นไปที่ขบวนรถไฟที่มาขบวนทำอิฐอันแรกเลยนะฮะขบวนแรกนะฮะก็คือขบวนล้านช้างครับขบวนล้านช้างเนี่ยได้นำส่งมาจากจีนเนี่ยมาประมาณสักต้นเดือนนะครับมีการทดลองวิ่งแล้วหลายๆครั้งและขบวนเนี่ยขบวนล้านช้างเนี่ยมีด้วยกันถึงเก้าตู้ครับเก้าตู้นั่นคือหนึ่งประกอบไปด้วยหัวรถจักรที่ขับเคลื่อนได้เองนะฮะอันที่สองคือตู้โดยสารชั้นหนึ่งนะครับ วี ไอ พี นั่นเองก็จะมี ที่นั่งที่ใหญ่ขึ้นนะฮะมีโต๊ะตรงกลางมีสิ่งอำนวยความสะดวกแต่แน่นอนครับก็ราคาก็สูงขึ้นด้วยนะฮะขบวนที่สามคือตู้เสบียงอาหารครับผมเห็นแล้วเนี่ยตู้เสบียงอาหารเนี่ยน่านั่งทั้งวันเลย มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเยอะมากๆนะเรานั่งทานอาหารเรานั่งอ่านหนังสือเนี่ยโอ้มีความสุข แล้วก็อีกหกขบวนที่เหลือนะครับก็คือเป็นขบวนผู้โดยสารชั้นสองครับก็จะประกอบด้วยหกขบวนด้วยกันนะครับแล้วก็หนึ่งขบวนของรถไฟล้านช้างของทั้งเก้าตู้นะครับสามารถบรรจุผู้คนได้ถึงเจ็ดร้อยสองคนนะเจ็ดร้อยสองคนฮะแล้วก็ในครั้งหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะต่อและเชื่อมขบวนได้ถึงสองขบวนนะนั่นหมายความว่าหนึ่งขบวนมีเก้าตู้ใช่ไหมในกรณีจำเป็นหรืออะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะลากจูงได้ถึงสองขบวนด้วยกันอืม เพราะว่าเขาจริงๆแล้วขบวนรถไฟของล้านช้างเนี่ยมีศักยภาพวิ่งได้ถึงสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาใช้กันในประเทศเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหรือในบางเขตในพื้นที่เนี่ยก็สามารถวิ่งได้ถึงประมาณสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะแต่ว่าในบางสถานีเนี่ยมีความยาวอยู่ประมาณเพียงแค่ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรก็มีนะครับเก้าสิบกิโลเมตรก็มีอย่างเช่นโพนโฮงไปวังเวียงอะไรเงี้ยนะฮะนครหลวงเวียงจันทร์ไปโพนโฮงเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมก็เชื่อว่าใช้ความเร็วไม่ถึงหรอกครับอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะแล้วเราก็เชื่อว่าใหม่ๆอย่างเงี้ยเราอยากจะนั่งรถไฟนานๆเนาะไม่อยากแบบถึงเร็วๆอ่ะอยากนั่งชิลๆตากแอร์เบาะนิ่มๆเนาะชมวิวข้างทางผมเชื่อว่าสองชั่วโมงผมก็ไปนะไหนๆจะเสียค่าตั๋วแล้วขอให้นั่งนานๆอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> แล้วก็แล้วก็ในหนึ่งขบวนนะครับจะมีที่นั่งถึงสามสิบแถวละแล้วก็ในหนึ่งแถวเนี่ยจะมีที่นั่งถึงห้าแถวนะฮะในตู้โดยสารชั้นที่สองนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีห้องน้ำปกติแล้วก็แยกสำหรับผู้พิการด้วยนะอันนี้สุดยอดมากๆจริงๆแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งสามภาษานะครับที่อยู่ในขบวนก็จะมีทั้งภาษาจีนลาวแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็สถานีทั้งหมดที่สปป.ลาวนะครับจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามสิบสามสถานีละแต่แบ่งออกมาเป็นสิบเอ็ดสถานีที่เป็นสถานีผู้โดยสารนะฮะสำหรับท่องเที่ยวแล้วก็อีกยี่สิบสองสถานีเนี่ยเป็นสถานีขนส่งครับณตรงนั้นก็จะเป็นสถานีย่อยสำหรับสถานีขนส่งที่จอดเท่านั้นนะเพราะว่าเขาต้องการเอาของลงเอาสินค้าลงนะฮะในสถานที่ต่างๆแล้วก็มีจุดสลับรางนะครับของทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสี่แห่งด้วยกันนะอืมแล้วก็ความยาวของระยะทางนะฮะระหว่างท่านาแรงจนกระทั่งถึงบ่อเต้นนั้นนะอยู่ที่สี่ร้อยสามสิบสองกิโลเมตรครับแล้วก็รถไฟลาวจีนสายเนี้ยนะครับจะสร้างต่อไปถึงหนองคายนะฮะแล้วก็หนองคายไปถึงกรุงเทพนะครับและกรุงเทพเนี่ยไปถึงมาเลเซียแล้วก็ไปต่อที่สิงคโปร์อันนี้มันเป็นมติร่วมกันระหว่างผู้นำอาเซียนในกองประชุมขั้นสุดยอดของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเพื่อสร้างศักยภาพในการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยวฮะณตอนนั้นก็เป็นการร่วมประชุมกันและตรงนั้นก็ได้รับความพยายามข้อปฏิบัติตามริเริ่มของอาเซียนกันครับในปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองและนี่แหละครับเป็นการนับถอยหลังเลยจริงๆนะเราก็ภาคภูมิใจเราก็ดีใจแทนสปป.ลาวด้วยเราก็จะเห็นว่าเราก็ดีใจทั้งทั้งทั้งจีนเองด้วยนะครับที่กำลังจะ ทำอะไรบางอย่างที่สามารถเชื่อมโยงอาเซียนให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นและขณะเดียวกันเราก็จะเห็นแล้วนะตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มศักยภาพของประเทศไทยด้วยเพื่อให้การเดินทางเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นแล้วก็ประหยัดเงินมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับและทั้งหมดเนี่ยมันก็คือทำให้สปป.ลาวเองเนี่ยคนบรรดาเผ่าบรรดาแขวงเนี่ยประหยัดเวลาในการเดินทางสามารถเดินทางไปมาสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วทำการขนส่งสินค้าได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นหมายความว่าเราจะผลิตสินค้าได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่ามีผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยนะที่จะเข้ามาที่สปป.ลาว จากทั่วโลกเนาะแต่ผมว่าช่วงเนี้ยคนที่จะเข้าไปที่สปป.ลาวไปใช้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็น่าจะเป็นจากเพื่อนบ้านนะไทยเองก็อยากจะเข้าไปเยอะมากมายเมื่อวานนี้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องว่าสปป.ลาวเปิดท่องเที่ยวสีเขียวนะฮะแล้วก็ผมได้เริ่มจัดการทัวร์อะไรบางอย่างที่จะพานักท่องเที่ยวไปในลักษณะทัวร์สีเขียวของสปป.ลาวที่ได้ทำการผ่อนผันขึ้นมาก็มีคนตอบรับแบบเยอะมากๆเลยยกมือขึ้นกันเต็มไปหมดเลยดีใจมากครับแล้วเราก็รอวันนั้นนะฮะว่าเปิดวิธีการเมื่อไหร่เนี้ยเราจะเดินทางไปกันครับนะฮะแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยผมก็เชื่อว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะดึงดูดนักลงทุนเข้าไปที่สปป.ลาวนะ เพราะว่าตอนนี้เขาเล็งเห็นแล้วครับว่าบางอย่างยังสามารถที่จะผลิตได้แล้วก็มีสินค้าเนี่ยอยู่ที่สปป.ลาวเนี่ยยังมีศักยภาพอีกค่อนข้างสูงเลยครับแล้วการเดินทางระบบรางหรือระบบขนส่งอะไรเนี่ยถ้าสะดวกมากยิ่งขึ้นเนี่ย มันจะลดค่าใช้จ่ายนั่นหมายความว่ากำไรจะมากขึ้นนะฮะณตรงนี้นะฮะเป็นสิ่งที่แต่ละคนเนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์หมดแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่สปป.ลาวอย่างเดียวนะภาคพื้นเอเชียก็จะแข็งแรงมากขึ้นและเหนือสิ่งอื่นใดนั้นพี่น้องสปป.ลาวไม่ว่าจะเป็น บรรดาเผ่าหรือว่าคนที่อยู่ในสปป.ลาวเองเนี่ยจะเดินทางได้ง่ายขึ้นนะจากแขวงสู่แขวงจากเมืองสู่เมืองจากบ้านสู่บ้านประหยัดเวลาและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับก็คราวหน้านะครับถ้าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะฮะตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เราจะมีเรื่องราวดีๆอีกเต็มไปหมดเลยมาแบ่งปันกันครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ สุดยอดเลยเนาะรถไฟลาวจีนและไทย